ด้วย
โอ้ยเสมอมันก็เล็กอยู่แล้วนะ
ก็แปลว่า ตรงตัวอยู่แล้วนะ ทีมที่3คนได้ยังคะ
มาแล้ว
มาแล้ว บ้านนี้ล่ะ
อ๋อเดี๋ยวนี้ไปอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม
แค่ประโยคเดียวเท่านั้นอ่ะ นี่
ดีมาก
โอ้
อีก2ท่านค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปฉีดฟิลเลอร์ที่เท้าสัก10 เซนนะ
อยู่ไหนเอ่ย อีก2ท่าน
ได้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  ได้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 
มันเกินอ่ะ
มาเร็ว
มาโอเค
มาเร็ว เรียบร้อย
มา
นะเป็นยังไงล่ะ
อันนี้ใช่ไหมครับที่เรียกว่าแก๊งสเมิร์ฟ
ใช่เนี่ยแล้วแก๊งเสมอ
เลือกมาแล้วโดยเฉพาะ
โอ้ย
ทำไมมี4 คนน่ะ
ก็ยังเพี้ยเลยอ่ะ
นะอันนี้
มากสุด3ตัวและถ้าเกิดใครลงเลข21เนี่ยก็จะต้องแพ้ออกไป
ตัว แพ้
แล้วนับทีละคนเรียงทีละคน
จะนับ1ตัวก็ได้ 2 ตัวก็ได้
1ตัวก็ได้ 2ตัวก็ได้อย่างเช่น อ่ะเอาอันนี้แพ้ที่เลข10 1
2 3
4 5 6
7 8 9
อุ้ย10 8 9
อันนี้คือพี่ดิวแพ้นะครับ ด้านไหนก่อนด้านไหนก่อน
ด้านไหนก่อนไปฉุบกัน
บ้านนี้พร้อมแล้ว
เฮ้ย
ไม่ได้แอมก่อน
อัน
นะไปเลยนะเอาเลยนะ
โอผิด
เดี๋ยว 6 7 8 9 10 12ต้องเริ่มจากด้านนี้เนาะโทษที
อ่ะ
เรียงกันก็ได้สวิงกลับไปก็ได้ใช่15ช่วยออกเสียงกันดังๆหน่อยครับ
เรียงอย่างนี้ก็ได้นะ
8 19 20 21 22 23 24
2 3 4ได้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 
เลขอันตรายคืออะไรนะคะ
25ครับ25
และ
และ
สิ่งที่คุณต้องพูดต่อไปคือ
26เลยปะ
ไม่ได้ พูดออกมาเดี๋ยวนี้
ถามจริงเหรอรักกันไหมเนี่ย วางระเบิดแล้วอันนี้ก็
จะแบ่งก็ได้นะ
นับ3ตัวนี้ก็นับ3ตัวลงเลย
พูดคำนั้นออกมา และพูดคำนั้นออกมา ไปนั่งที่
โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทุกคนครับ
สองทีคุ้มนะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนยืนเรียงใหม่ยืนเรียงใหม่ยืนเรียงใหม่
เชิญค่ะ
คราวนี้เนี่ยเราจะไม่อ่อยนะตอนนี้เมื่อกี้เครื่องยังไม่เดินไม่เจาะที่ใครพูดเสียงดังฟังชัด
อ่ะ
เสียงดังฟังชัดเท่านั้นนะ
เริ่มฝั่งไหนล่ะเริ่มฝั่งไหน
เริ่มฟังผมก่อนเริ่มใหม่เลย1 2 3
1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 12 13 14 15 16 17เดี๋ยวมันเลข
25 25 25เหมือนเดิม
8 19 21 22 23
โดนกำจัดจุดอ่อน
คุณคือจุดอ่อน
ไปคุณคือจุดอ่อนขอต้อนรับเสมอกลับบ้านครับ เย
เหลือ4 ค้น
ต่อไป
ด้านนี้เหรอคะอ่ะ
เรามาสลับฟันปลาไหม
อันนี้ลดเหลือ 20เลขอันตรายคือ
20 สลับบ้านไหมครับสลับบ้าน
สลับไหม
20 ได้
ไหมครับ
ได้
สลั
โอเค
บ มา
เริ่มค่ะ
1 2
3 4 5
20นะครับ
9 10
4 16
17 18 19
ปึ้ง
แวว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  โดนวางระเบิดไปเรียบร้อยแล้ว
ขอเชิญกลับไปนั่งที่นะจ๊ะ
อัญเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
อัญเชิญครับ ต่อไปอันนี้เกมเริ่มสนุกสนานขึ้นขอกระชับขึ้นนะครับผมไปหนึ่งเลขอันตรายคือ20เหมือนเดิม1 2 3
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19
ถึง
อุ้ย และนี่ก็คือศึกประชันกันระหว่างเด็กจากดอยอ่างขางนะฮะ
และเด็กจากดอยเต่า
เราให้ไมค์เขาเลยดีกว่า
อ่ะได้ค่ะ
1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19
โดนเลย โดนเลย
เสียชื่อแล้วเนี่ย
และเด็กจากดอยเต่าก็เป็นฝ่ายแพ้ไปนะครับ
เอ้ยนะดอนอ่างขาง
เอาเหรอ
แยกดอยกันนะคะ
เราก็ได้ผู้ชนะเรียบร้อยแล้วครับผมและคุณ
ได้ผู้ชนะ
ของรางวัลหน่อยค่ะ
คือ
เฮีย
โอ้ เป็นไงเราตกใจขนาดนั้นคะ
อุ้ย
คะ
ได้กระเป๋าวันนี้เลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
นะ
ถึงกับอึ้ง
นะ
ให้พี่แอมมอบดีกว่า
ตบมือด้วยครับ
บอกเลยว่ารางวัลชิ้นใหญ่จริงๆถ่ายด้วยกันเลยค่ะ
เราตื่นเต้นกันหน่อยได้ไหมอ่ะปรบมือด้วยครับ
โอเคค่ะ
เย่โอเย่
อัสซะ
แล้วอยากจะร้องเพลงหรืออยากจะเล่นเกมอีก
อยากจะ
คือจะตามใจคุณดิวไง
เอาให้พี่เห็นความเหมาะสมดีกว่า
พี่เห็นความเหมาะสมแล้วเป็นทอล์กโชว์ก็ควรเริ่มก่อนนะ
มาร้องเพลงอะไรก็ได้ครับแต่เรามีของจากของรางวัลแจกอีกไหม
เอาร้องเพลงอะไรก็ได้
มีอีกหรือเปล่า มีอีกค่ะ มีอีกเป็นซีดีของคุณดิว
มีอีกเหรอ
นี่เลยพร้อมลายเซ็น
อ๋อซีดีของผม
ใช
อันนี้ของแอมใช่ไหมค่ รับ
ใช่ซีดีของผม
จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะ
อันนี้เดี๋ยวเราแจกเอาเป่ายิงฉุบก็ได้ไหมง่ายๆดิ
จริงเหรอ
จริงจริงจริง
แล้วจะเรียกใครขึ้นมาเล่นล่ะคะ คิดว่าหลายคนอยากได้นะคุณดิว
แล้ว เนี่ยเป่าหมดเลยเป่าหมดเลย เคยเห็นยังอ่ะ เหรอ เราไปสำรวจหลังคาบ้านตัวเองดีๆสิอาจจะเห็นอยู่นะ
เป่าหมดเลยเนาะ
เป่าหมดเลย
อ่ะ
อยู่ห่างช้างเป็นญาติใช่ไหมจ๊ะ
นับเป็นอะไรครับนับ
เดี๋ยวไม่ออกด้วย
เราตอบเป็นโต๊ะหรือว่าเป็นฝั่ง
โอ้ยเราเป่าหมดเลยพร้อมกัน
เป่าหมดเลยแล้วกันเอามือขึ้นมาข้างบนจะได้เห็นง่ายๆ
อ๋อโอเค
เริ่มโยชูมือขึ้น
พร้อมนะพร้อมนะ ยิงฉุบค่ะยิงฉุบ
เอามือใครเอามือพี่ดิวใช่ไหม
อันนี้เป่าแข่งกับผม
ห้ามเปลี่ยนนะคะ
ห้ามเปลี่ยน
ใครเปลี่ยนขอให้ขึ้นคาน
โอ้โห
บางคนเขาขึ้นไปแล้ว
ล้อเล่นอะไรนะคะ ฮะอ๋อไม่ขึ้นแล้วเหรองั้นเปลี่ยนใหม่ดีกว่า
นี่ ลาดแล้วไม่ขึ้นแล้วแหมก็ได้เด็กซะขนาดนั้น
ถึงกับเปลี่ยนโต๊ะหนีเลย
แฟนคลับบ้านแอมคงไม่รู้นี่เขาอายุมากแล้วเขาได้แฟนอายุน้อยกว่าผมอีกอะ เมืองจีนเขาบอกว่ารับประทานโรคเด็กหรือรับประทานอะไรเงี้ยมันจะทำให้สาวขึ้นไงอันนี้เล่นทีทั้งตัวเลย
โอ้ บ้านนี้เขาเล่นแรงจริง
บ้านคุณไม่ลองแล้วเหรอคะ
แม่ครับผมรักครับ
สั้นๆคำเดียวจบจริงๆด้วย
แต่ทุกคนคงจะรู้ว่าถ้าเกิดผมไม่รักผมไม่ได้แรงขนาดนี้
เขาเรียกว่าการรักแบบ hardcore
hardcore